ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับทุกคนก็อ่าตามที่ผมได้พูดไว้ว่าผมจะมาลงเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับ ก็ผมได้มาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าเซิร์ฟนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟ ที่เท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบกว่า หรือเท่าไหร่นี่แหละทุกคนก็ ผมจำไม่ได้นะ ผมจำเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะว่าเซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่นะ อ่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคน อ่าในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอัศวินจักรกลนะครับ ทุกคนที่เข้ามาในตู้สุ่มนะครับ ทุกคนในตู้สุ่มนะตัวดำนะครับ เป็นคอใหม่นะครับ อัศวินจักรกลนะครับ แล้วก็อ่าสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ๆนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ มันจะมีตู้สุ่มให้เลือกคอนะครับ ทุกคนก็คือคอปูบอม เกโล กับซอมบี้แมนนะครับ ทุกคนก็ให้เลือกเอาหนึ่งในสามตัวนี้นะครับ ก็สุ่มการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับ ทุกคนอันนี้นะ ก็สิบแปด step ก็หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับ ทุกคนเพราะว่ามีแบบลดสามสิบลดยี่สิบลดสามสิบด้วยนะครับ ทุกคนตรงนี้นะ แล้วก็ยังมีการันตีตรงนี้นะครับ ทุกคนการันตีตรงนี้ก็การันตีที่สามสิบใบนะครับ ซึ่งผมก็การันตีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็อ่าในตู้นะครับจะมีพิกก๊อตนะครับร่างแรกนะคือมาไวมากๆนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับ ทุกคนพิกก๊อตร่างแรกนะ มีแฟตร่างแรกนะครับ มีกาโร่มีทัซึมุกิอันนี้อ่าตัว ที่มันอยู่อยู่แล้วนะทุกคน อันนี้ อ่าไปตัวที่แบบ ตัวดีๆนะทุกคนที่ไอ้นี่นะโจซีก็อยู่อยู่แล้วกระบองเหล็กนะครับ ทุกคน มีโบลอสนะ มีคิงมีฟุล่างหนึ่งนะครับเอ้ยล่างสองนะครับ ทุกคนฟุล่างสองเลยนะ มีเมทัลไนท์นะครับ ทุกคนล่างหนึ่งแฟงนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับ ตู้ตัวแดงนะครับที่มันมีการันตีนะ ก็อ่าตู้ตัวเหลืองนะครับ ทุกคนก็เดิมๆนะครับ ทุกคนก็ไม่ได้มีตัวอะไรหวือหวานะครับสำหรับตู้ตัวเหลืองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูนะ support ของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับ จะเป็นเกริวกันชุบร่าง SSR บวกนะครับ ทุกคนก็เป็นเกริวนะร่างสองนะครับ ทุกคนก็เป็นคอที่ค่อนข้างที่จะดีนะ ผมว่าเออเป็นคอที่ค่อนข้างจะดีแต่ว่า <laughs> มันต้องใช้ลูกแก้วในการเปิดนะ ลูกแก้วในการเปิด passive นะครับ ทุกคนก็ อ่าถ้าใครไม่มีลูกแก้วก็ไม่แนะนำให้จัดนะครับ แล้วก็มีกิจตรงนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ปกติผมก็กดแล้วมีคนได้ด้วยนะครับ ทุกคนอันนี้ก็อาจจะสุ่มนะครับว่าจะให้เราได้อะไรนะครับ ทุกคนเอ้ยไม่ใช่ได้อะไรดิจะให้เราสุ่มนะครับเผื่อแบบฟลุกได้นะครับ อันนี้ก็กดกดไปมีคนได้ด้วยนะสำหรับอัศวินจักรกลนะครับเออจริงๆผมอยากได้หินมากกว่า เอออันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆจะมีกิจตรงนี้นะครับก็คือกิจเหมือนแจก costume โซนิกร่างแรกนะครับทุกคนก็ตึงๆนะก็มีแจกเพชร หนึ่งพัน มี costume นะมีตั๋วดำมีอาวุธสามดาวแจกบาคุซันนะครับแล้วก็มีอ่าตัวแดงอีกห้าใบนะครับทุกคน อ่าสำหรับตรงนั้นนะแล้วก็มีอะไรอีกบ้างเอ่ย อ่าตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นอ่า ม้านะอัศวินอันนี้ก็ตีผ่านด่านไปเพื่อรับของนะครับทุกคนสำหรับ อ่าอัศวินจักรกลนะอ่าในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้มันไม่ได้แจกเป็นอ่าโซนิกร่างสองนะครับของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะยังเป็นโซนิกร่างแรกอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้แจกตั๋วอะไรนะสำหรับตรงนี้นะก็ยังเป็นแบบเหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยแต่ก่อนนะครับทุกคน สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Japan นะมาดูตัวละครของฝั่งผมนะครับอ่าตอนนี้พลังอยู่ที่เกือบ สามหมื่น นะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับทุกคน ก็ตัวละครนะครับก็มีอ่า ม้านะครับอัศวินจักรกลนะที่ทุกทุกคนเห็นอ่ามี passive หนึ่งนี่คือยังไม่ได้ปลดนะเนี่ยมันก็ต้องปลดอ่าใช้หินฮีโร่นะครับทุกคนปลดนะครับเพื่อทำ passive อ่าเลเวลหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ไซส์คอได้นะไซส์คอเลเวลสองได้นะครับตรงนี้นะเพราะว่ามันใช้ได้แค่อันอันแรกนะทุกคน ส่วนอันที่สองใช้ไม่ได้นะที่เพิ่มเม็ด gem นะก็ต้อง รอหินฮีโร่มาปลดนะตัวที่สองก็เป็นเจนอสนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าผมได้จากกิจอะไรนะสำหรับเจนอสนะตัวที่สามเป็นด้วงอซูล่าคาบุโตะนะครับอันนี้การันตีตัวแดงนะอันนี้ก็เป็นฟูบุกินะครับใส่พลังใส่เป็นมูมิงไรเดอร์ส่วนอาวุธเป็นอ่าน้องลิลินนะครับเพราะว่าไม่มีตัวใส่นะครับตอนนี้นะส่วนของทองผมก็ได้เป็น เอช พี มานะ เอช พี โจมตีนะครับทุกคน ก็ได้อยู่นะใส่ให้เจนอสนะยิงแรงๆเบิ่มๆกันเลยทีเดียวนะทุกคน ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าอ่าเจนอสผมได้มาจากกิจไหนนะตรงนี้นะครับทุกคนก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะที่มันให้เลือกนะครับก็คืออ่าสุ่มไปเรื่อยๆนะแต่ว่าพรุ่งนี้จะหมดแล้วนะครับทุกคนหมดในวันพรุ่งนี้นะมันก็จะมีตัวเยอะแยะมากมายนะก็มีปูบอมแกโลอ่าเมทัลแฟตเจนอสยุงจริงๆอยากได้ไอ วัคซีนแมนมากกว่านะแต่ว่า ไอ้นี่นะมันก็มันมีราคานะครับผมงบไม่ถึงนะมีหมาเฝ้าบ้านแมนหน้ากากหวาน เบลย่านะครับแล้วก็กระบองเหล็กร่างแรกโกเยสึก็ดีนะฟินิกแมนแฟงแล้วก็โซนิกโซนิกก็ดีนะทุกคนเอามา อัพให้ขึ้นห้าดาวแล้วก็มา buff speed นะก็ถือว่าดีนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็เลือกเอาหนึ่ง หนึ่งตัวนะที่เราสุ่มนะครับก็ผมก็ได้เลือกเอาเจนอสนะสำหรับอันนี้นะก็ ตึงๆนะยิง ยิงขีปนาวุธเอ้ยไม่ใช่ อ่าระเบิดปืนจักรกลอะไรสักอย่างนะครับทุกคนสำหรับจีนอสนะอ่ามา สู่อ่าแนะนำในการเล่นนะครับทุกคนในวันนี้นะ อ่าวันแรกผมจะซื้อป่องม่วงสองซื้อ อ่า ไอช็อกโกแลตครบนะทุกคน ซื้อจนหมดเลยนะสำหรับช็อกโกแลตนะทุกคนเออแล้วก็ของทองนะที่อ่าได้มาก็คือซื้อตรงนี้นะประมาณพันกว่าเพชรนะครับทุกคนตรงนี้นะก็แนะนำให้ซื้อนะก็มันอ่าช่วยได้เยอะนะครับทุกคนสำหรับช่วงแรกๆนะแล้วก็มา ตรงนี้นะทุกคนตรงไออ่าเนี่ย ราเนี่ยให้ทุกคนกดรีสองครั้งนะเนี่ยรีสองครั้งทุกอันนะครับทุกคนรีสองครั้งทุกอัน ผมจะรีสองครั้งทุกอันนะเออแล้วก็อันนี้ที่ผมยังไม่ตีเพราะว่ายังไม่มีไอ้ช็อกโกแลตนะทุกคนเพราะว่าผมซื้อไปครบแล้วไงประเด็นอะ อันนี้ก็ถึงเวลยี่สิบหกก็ฟาร์มไปก่อนเลยนะฟาร์มฟาร์มทิ้งไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยเวลสี่สิบค่อยฟาร์มเพิ่มอีกนะเพื่อเอาของฟ้านะครับทุกคนสำหรับอ่าตรงนั้นนะ เออก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนดูโฆษณาโฆษณาอะไรมันก็ไม่มีให้ดูนะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ Japan นะมันก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะในวันที่หนึ่งนะครับทุกคนก็ อ่าดันเรื่อยๆนะประมาณนี้นะเนี่ยสายพลังผมยังใส่เป็นลินๆอยู่เลยนะเพราะว่าไม่มีตัวมาแทนนะครับทุกคนก็ต้องรอ ต้องรอให้มันได้ใส่อ่าอาวุธดีไม่ใช่ใส่พลังใส่อาวุธเรื่อยๆนะทุกคนก็พรุ่งนี้ก็แจกเป็น อี ไอ อังนะไม่ไม่ใช่แบบแจกเป็นใต้ดินนะก็อาจจะเอา อี ไอ อังมาแทนนะเออก็มาทุกคนก่อนที่จะจบคลิปไปนะทุกคนก็ขอใส่กับคนใน ไอ้นี่ในเซิร์ฟแล้วกันตอนนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดนะทุกคนสำหรับผมนั้นน่าจะสู้ใครไม่ได้แหละเพราะว่าทุกคนน่าจะมีนะอันนี้ก็มีเจนอสใช่ไหมอันนี้ก็ มีโกเกสึทุกคนมีตัวดีๆกันหมดนะอันนี้วัคซีนแมนอ่ะ อ่ะขอลองกับ Thailand X God หน่อยนะครับ ที เอช God นะอันดับหนึ่งน่าจะโดนวัคซีนแมนเขาปาดทีเดียวก็น่าจะหายแล้วนะสำหรับผมนะ วัคซีนแมนดาปาบปาบปาบอือหือสามหมื่น สามหมื่นกว่านะแล้วก็มูมิงไรเดอร์บัฟให้อ่าราซาใต้ดินนะใต้ดินก็ คำรามพิโรธเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คนคนละไอ้นี่แหละคนละท่าละก็เจนอสผมก็ขอยิงสวนขึ้นกลับไปดูแอนิเมชันหล่อเท่อยู่นะปั๊มไปหนึ่งแสนสามหมื่น damage โอ้โหนอนเท้งเต้งไปสองเอ้ยนอนเท้งเต้งไปเกือบหมดนะเหลือสองตัวไม่ใช่นอนเท้งเต้งไปสองตัวโอ้โหม้าเขาถึกมากๆนะเขาน่าจะได้เป็นเลือดเหมือนกันนะสำหรับของทองนะครับทุกคนก็ คือถึกมากๆนะดูจากเจนอสยิงไม่เข้าเลยนะตะกี้แล้วก็วัคซีนแวนด้า ulti มาอีกนะปั๊บอือหือแล้วก็เจนอสผมก็ขอยิงสวนขึ้นไปอีกแล้วนะอ่าระเบิดปืนจักรกลไปปั๊มหนึ่งหมื่นสี่พัน damage นะติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะ อ่ากับไอ้เจ้า วัคซีนแมนร่างสองนะเออแพ้ไปนะทุกคน อันนี้เขาน่าจะได้ของเลือดมานะ ถ้าได้ของโจมตีมาวัคซีนแมนน่าจะปาดทีน่าจะตายไปเลยนะทุกคน อันนี้คนอันดับที่สองเขามียุงแดงนะทุกคน แล้วก็มาเหล็กจู่โจมมานะ มูเมงไรเดอร์ buff ให้เจนอสนะ เจนอสก็ขอยิงหน่อยละกันนะปึ้มยิงไปจังหวะนี้บัมหนึ่งแสนสามหมื่น damage นะอือหือเขาก็น่าจะได้เลือดเหมือนกันนะ <laughs> น่าจะได้เลือดอีกแล้วนะสำหรับคนนี้นะทุกคน เพราะว่ายิงม้าไม่เข้าเลยนะทุกคน เออ แล้วก็ยุงก็ปาดมาปับปับอื้อหือห้าเจ็ดหมื่นสามหรือว่าม้ามันถึกอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่น่าจะไหวนะ โอเค อ่ะขอลองกับอันดับสามอีกคนนึงนะ คนสุดท้ายนะครับทุกคนก่อนที่จะจบคลิปไปนะ ก็เป็นมูเมงไรเดอร์ buff ให้พี่ดำนะ แล้วก็มูเมงไรเดอร์ buff ให้อ่าไอ้นี่เหมือนกันนะ แล้วก็ยิงไประเบิดปืนจักรกลยิงไปจังหวะนี้ปั๊มหนึ่งแสนห้าหมื่น damage นะทุกคน แล้วก็ขอกดข้ามไปเลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะ ก็ถ้าใครลงเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ